สวัสดีค่ะ แม่หมอเอ๋ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวมคำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขาแม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆ เก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ กดคำว่าเพิ่มเติมใต้คลิป จะเจอรายละเอียดในการแอดไลน์หาแม่หมอ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิป Random for You หัวข้อเรื่อง ข้อความด่วนจากเขาถึงคุณตอนนี้ วันนี้แม่หมอจะใช้ไพ่สำรับนี้ Delusion Tarot ในการเล่าสถานการณ์เรื่องราว และก็จะใช้ไพ่สีสำรับนี้ในการอ่านข้อความจากเขาถึงคุณ คลิปข้อความแม่หมอจะไม่อ่านธาตุราศีนะคะ ใครที่เข้ามาฟังคลิปนี้ นั่นก็คือข้อความจากคนที่อยู่ในใจคุณอยู่ในความคิดของคุณ ที่เขาต้องการที่จะสื่อสารให้คุณได้รับรู้ Temperance สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ คุณกับเขาเนี่ย สถานการณ์ตอนเนี้ยเขากำลังคิดอยากจะเปลี่ยนแปลงเรื่องราวให้ดีขึ้น การเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้คุณมีความสุข มีความสบายใจมากขึ้น สิ่งนี้คือความคิดของเขาที่เขาจะทำนะ เพราะว่าในไพ่ใบนี้มีปีกนะเกิดขึ้นที่ถ้วย หมายความว่าความรักนี้จะไม่นิ่งเฉยละ ความรักนี้จะโบยบิน จะสื่อสารถึงคุณ จะทำให้คุณรับรู้ จะเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ชัดเจน เปลี่ยนแปลงในทิศทางที่มีความสุขมากขึ้น King of Pentacles ข้อความจากใครคนนี้คือคนที่มั่นคงในหัวใจมากๆ ในตอนนี้เขารู้แล้วเขารักคุณ รักเพียงหนึ่งเดียว รักหนักแน่น รักจริงจัง รักมั่นคง ใครคนนี้มีสถานภาพทางการเงินที่ดี หรือหาเงินเก่ง นะเขาเป็นราชาเหรียญ ชายผู้มั่งคั่ง หรือชายผู้มียศถาบรรดาศักดิ์ มีบุญวาสนาบารมีสูงส่ง เป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน ให้ความสำคัญในเรื่องหน้าที่การงานการเงินอย่างมาก บางเคสบางกรณีเหตุผลที่ทำให้ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจน หรือเหตุผลที่ทำให้คุณเป็นประเด็นปัญหาต่อกัน มาจากเรื่องเงิน The Fool สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ต่อจากนี้ จะหลุดพ้นจากสถานการณ์ความอึดอัดใจ ความไม่เข้าใจ สิ่งใดที่เป็นความทุกข์ทรมานภายในหัวใจ กำลังจะสิ้นสุดจบลง คุณทั้งสองคนจะได้รับอิสรภาพ หมายถึงต่อไปจากนี้จะมีการเคลียร์ใจ จะมีความชัดเจน ถึงเวลาแล้วที่จะได้เริ่มต้นในความสัมพันธ์กันอย่างสวยงาม ไพ่ The Fool เนี่ยหมายถึงเลขศูนย์ ไม่ใช่เริ่มนับหนึ่งนะ เริ่มจากศูนย์เลย ต้องมาปรับจูนพลังงาน ปรับจูนความเข้าใจ เริ่มต้นกันใหม่ด้วยความรักที่แท้จริงไปด้วยกัน Three of Swords ใครคนนี้คือคนที่ทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณเจ็บปวด กรณีแรก มีเรื่องรักซ้อน มือที่3 ตัวจริงตัวสำรอง นะสิ่งเนี้ยทำให้คุณไม่สามารถที่จะได้รับความชัดเจนใด เป็นความรักแอบซ่อน หรือเป็นคนในความลับ กรณีที่2 เป็นความรักที่เขาไม่จริงใจ หวังผลประโยชน์ ตั้งใจมาหลอกลวง ตัวแปรที่3เนี่ย อาจไม่ใช่เรื่องบุคคลที่3นะ หรือเป็นความรักซ้อน แต่หมายถึงมีปัจจัยที่3ที่สำคัญ มากกว่าคุณ เขามองเห็นเรื่องผลประโยชน์ มองเห็นเรื่องเงินนะ เรื่องการไต่เต้าในหน้าที่การงาน หรือว่าเรื่องเซ็กส์ สิ่งที่อยากจะเข้ามากอบโกยจากคุณ ไม่ได้มาด้วยความจริงใจ ไม่ได้เข้ามาด้วยพลังงานของความรักแท้อันบริสุทธิ์ Three of Wands เขาจะติดต่อสื่อสารพูดคุย เขาจะติดต่อหาคุณในเร็วๆนี้ อย่างเร็วภายใน 3 วัน หลังจากที่คุณดูคลิปนี้จบ หรือภายใน 3 เดือน เขามีคำพูดมากมาย อยากจะอธิบาย อยากจะเล่าให้คุณฟัง อยากจะพูดคุยติดต่อสื่อสารใจจะขาดแล้ว เขาคิดถึงเสียงของคุณ คิดถึงทุกคำพูด คิดถึงทุกบทสนทนาที่เคยมีต่อกัน Eight of Pentacles ใครคนนี้เขาจะกลับเข้ามาทำงานในความสัมพันธ์อย่างหนัก จะเป็นเขาแล้วที่จริงจังมากๆ มั่นคงมากๆในความสัมพันธ์นี้ อยากจะตอบแทนความรักที่ดีให้คุณ นะดูไพ่ใบนี้ มีเงินมีทองมากมายเต็มไปหมดเลย เขาเห็นค่าในตัวคุณแล้ว เขาจะให้สิ่งที่มีค่าตอบแทนคุณ คุณอาจได้รับเงิน ได้รับสิ่งของที่มีมูลค่า หรือหมายถึงการได้รับสถานภาพที่มั่นคงชัดเจนอย่างมากจากเขา นั่นคือการเป็นคู่รักคู่แฟน คู่มั่นหมายหรือคู่แต่งงานก็เป็นได้ Nine of Cups เขารักคุณ วันนี้คำตอบที่รู้แน่แก่ใจ เขารักคุณแล้วก็ขาดคุณไม่ได้ รักคุณเพียงคนเดียวด้วย ไม่ว่าก่อนหน้านี้จะมีตัวเลือกอื่น มือที่3ปัจจัยที่3อื่นใดก็ตาม ไม่มีใครสำคัญมากไปกว่าคุณแล้วในวันนี้ คุณเหมือนถ้วยใบเนี้ยนะ พลังงานสีฟ้าเนี่ยหมายถึงความสุขสงบใสเย็น เป็นพลังงานของคู่แท้คู่บารมี นะที่ตัวของเขารู้สึกมีความสุขใจมากๆ ที่มีพลังงานของคุณอยู่ในชีวิต เขาอยากที่จะได้ครอบครองหัวใจคุณ เขาจะนำความรักมาฝาก จะเอาหัวใจมาให้ Ace of Cups โอ้ ไพ่ถ้วยขึ้นอีกแล้ว เขารักคุณมาก หนึ่งถ้วยเนี่ยคือรักมากๆ รักล้นใจ อยากเริ่มต้นรักคุณใหม่อย่างจริงจังชัดเจน กลับมาครั้งนี้เขาจริงใจนะ ถ้วยใบนี้มีปีกสีขาวนะ หมายถึงพลังงานของเทวดานางฟ้า หรือหมายถึงพลังงานของความดี จะกลับเข้ามาด้วยความดีงาม หากอดีตเคยหลอกลวง เคยไม่จริงจัง เคยไม่จริงใจ วันนี้ตระหนักรู้ตื่นรู้แล้วนะ เขาปรับพลังงานตัวเองได้ดีเยี่ยมนะ เพื่อที่จะได้กลับมาเป็นคู่ครองคนรักที่มีบุญศีลเสมอเท่าเทียมกันกับคุณ Two of Cups โอ้ พลังงานไพ่ นะ เมื่อกี้ไพ่1ถ้วย อันนี้2ถ้วย คุณกับเขาเป็นคู่แท้กัน ความรักจะเพิ่มเติมมากขึ้นชัดเจนขึ้นตามลำดับ พลังงานของคู่แท้ไม่ว่าจะมีอุปสรรคหรือความห่างไกล หรือปัญหาใด ทุกอย่างก็จะสิ้นสุดด้วยความสุขสมหวัง เขารักคุณมากๆ พลังงานหลักๆเลยของการเล่าสถานการณ์ คือใครคนหนึ่งที่กำลังจะมี take action ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์จากร้ายกลายเป็นดี นะจากการเสียใจทุกข์ใจกลายเป็นความสุขอันยิ่งใหญ่ พลังงานของคนที่รักคุณมากๆ เป็นพลังงานของคู่แท้นะ เดี๋ยวเราจะมาดูข้อความจากคู่แท้คนนี้ ว่าเขาอยากจะพูดอยากจะบอกอะไรกับคุณ ข้อความด่วนจากเขาถึงคุณตอนนี้ Reunion การรวมตัวกันใหม่ หรือการกลับมาคืนดี มีพลังงานของคู่ทวินเฟรม หมายความว่าคู่แท้ทางจิตวิญญาณ จิตวิญญาณคุณและเขาสามารถสื่อสารเชื่อมต่อกันได้ เขาจะกลับมาคืนดีกับคุณ มารวมตัวกันใหม่ จากที่เจอกันรักกันแล้วแยกจากกันไป นะ เขาพูดว่าเราจะกลับมาหากันเสมอ ไม่ว่าจะนิ่งเงียบห่างเหินห่างไกลกันแค่ไหน หัวใจเขาเนี่ยต้องวนกลับมาหาคุณ ไม่อาจที่จะ move on หันหลังให้คุณได้เลย พลาดโอกาส ฉันไม่ได้ทำเมื่อฉันควรจะทำ เขาก็รู้สึกว่าเขาเสียใจที่เขาพลาดโอกาสดีๆไป ในอดีตนั้นเขาไม่ได้เห็นค่า ไม่ได้สนใจ ไม่ได้ใส่ใจ นะเนี่ยดูไพ่ใบนี้ วันนั้นน่ะที่คุณโทรหาเขาอะส่งข้อความหาเขาอะเขาเพิกเฉย เขาไม่ได้ปฏิบัติต่อคุณอย่างยุติธรรม เขารู้สึกว่ามันเป็นการสูญเสียโอกาสและพลาดโอกาสอย่างยิ่งใหญ่ นะการที่คุณเคยสนใจแล้ววันนี้คุณนิ่งเงียบไป เขาเนี่ยรู้แล้วว่าสิ่งนั้นมีคุณค่าแค่ไหน ในวันที่พลังงานอยู่รอบตัวเขา เขาเองกลับไม่เห็นค่า เขากลับทำให้ตัวของเขาเองพลาดโอกาสที่ดีนี้ไป ล้นหลาม ความเครียดจากสิ่งนี้กำลังทำให้ฉันหมดแรง โอ้ เขาไม่ไหวนะ เขาหนักหน่วงมากเลย แล้วผู้ชายคนนี้เขาใส่ชุดทำงาน ตัวของคุณมีอิทธิพลกับเขามากๆ เขาเนี่ยไม่มีสมาธิ ไม่มีกำลังใจที่จะทำงานเลย วนเวียนคิดถึงแต่เรื่องคุณ เหมือนเขาเหนื่อยกับทุกเรื่องทุกด้านเลยตอนนี้ การงานก็เหน็ดเหนื่อย เรื่องความรักยิ่งเหนื่อยหนักเข้าไปใหญ่ เขาหมดแรง เขาไม่ไหวแล้ว ที่จะต้องโอบกอดความทุกข์ใจ ความไม่สบายใจอย่างมากมายล้นหลามนี้ New Chapter บทใหม่ ฉันกำลังพยายามที่จะก้าวต่อไป คุณกับเขาจะได้ไปต่อ และความสัมพันธ์นะจะส่องแสงสว่างสวยงาม เขาจะไม่หยุดความสัมพันธ์ไว้เท่านี้ เขาจะไม่ยอมที่จะปล่อยคุณไป ความรักบทใหม่กำลังจะเกิดขึ้น ความรักที่เขาเนี่ยจะใช้ความพยายามอย่างมากที่จะได้หัวใจคุณมาครอบครองอีกครั้ง ไม่ชื่นชม ฉันรู้สึกเหมือนคุณไม่สนใจ เขาน้อยใจคุณน่ะ เขารู้สึกว่าคุณนิ่งเฉยเพิกเฉยต่อเขา เขาก็ไม่รู้ว่าคุณยังมีเขาในใจไหม คิดถึงเขาบ้างหรือเปล่า นะรู้สึกเหมือนคุณนิ่งเฉยมากๆ ไม่อาจจะคาดเดาหัวใจคุณได้เลยอ่ะ ดูเหมือนคุณไม่สนใจเขาแล้วจริงๆ การให้อภัย ฉันกำลังดิ้นรนเพื่อเอาชนะอดีต เขาเจ็บปวดกับอดีตที่เขาเคยทำให้คุณเสียใจ เขาอยากให้คุณให้อภัยเขา อยากให้คุณอโหสิกรรมให้เขา ตอนเนี้ยนะ ความผิดที่เขาทำกับคุณเนี่ย เหมือนเป็นเวรกรรมที่ตามหลอกหลอนเข้าไป ตลอดเวลาเลยนะ ยามตื่นเนี่ยก็คิดมาก ยามหลับก็ฝันร้าย เขาเองก็พยายามแล้วนะ ที่จะเอาชนะเหตุการณ์ในอดีต แต่เขาก็ทำไม่ได้ ยิ่งพยายามนิ่ง พยายามหนีเท่าไหร่ กลับยิ่งจดจำเหตุการณ์ที่ทำร้ายคุณ คำพูดการกระทำที่ทำร้ายคุณนะยิ่งเสียใจทุกข์ใจมากขึ้นกว่าเดิม บุคคลที่3หรืออีกความหมายเนี่ยปัจจัยที่3ก็ได้นะ บางเคสบางกรณีก็ไม่ใช่พลังงานรักสามเศร้าเรา3คน ปัจจัยที่3ในชีวิตที่มีผล นะเขาบอกว่ามีสิ่งอื่นอีกหลายอย่างที่ขวางทางเรา ให้อยู่ด้วยกัน มีเหตุผลน่ะที่เขายังไม่สามารถมาอยู่กับคุณได้มาสมหวังกับคุณได้ นะอาจเป็นเรื่องปัญหาในครอบครัว เรื่องญาติพี่น้องพ่อแม่หรือว่าถ้าเขามีลูกติดเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย ก็ยังเป็นเรื่องในครอบครัวเป็นปัจจัยที่3ที่ต้องจัดการก่อนหรือหมายถึงภาระหนี้สินหน้าที่การงานอันหนักหน่วง นะ ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเป็นปัจจัยที่3ที่ขวางกั้นความรักความสัมพันธ์ไม่ให้รุดหน้าก้าวหน้าได้ในเวลานี้ Foundation พื้นฐาน ก่อตั้งความมั่นคงของครอบครัว โอ้ไพ่ข้อความต่อกันเลยนะ เขากำลังบอกว่าตอนนี้เขากำลังก่อร่างสร้างตัว ถ้ามีหนี้ก็จะใช้หนี้ให้หมดซะก่อน จะเก็บเงินเพื่อสร้างครอบครัว สร้างรากฐานที่มั่นคงให้คุณ อยากมีลูกมีเต้ากับคุณ นะ หรือว่าไพ่ใบนี้มีเด็กด้วย ถ้าเขามีลูกติดอ่ะ เขาก็คิดว่าถ้าจะรับคุณไปเป็นภรรยา เป็นสามีนะ เขาก็ต้องดูแลเพิ่มให้ดีที่สุด เขาอยากจะทำให้การเงินของเขามั่นคงมากกว่านี้นะ ขอเวลาไปก่อตั้งความมั่นคงของครอบครัว สร้างรากฐานที่มั่นคงมั่งคั่งซะก่อน Healing การรักษา การปล่อย การชำระล้าง การทำให้บริสุทธิ์ เขาเนี่ยพยายามจะเยียวยาหัวใจตัวเองนะ เพราะเขาเจ็บมากจากการกระทำที่เลวร้ายในอดีตที่ทำกับคุณ คนนี้แสบสันนะ ทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณเสียเวลา ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่า ตัวคุณน่ะไม่รู้จะไปในทิศทางไหนทิศทางใดเลย บางคนเนี่ยปล่อยให้คุณรอคอย ลอยแพคุณอยู่อย่างนั้นหลายเดือนหลายปี แต่วันนี้พลังงานเขาดีมากๆเลยนะ เขาได้เรียนรู้แล้ว เป็นพลังงานของ คู่ที่อีกคนหนึ่งอ่ะ คือตัวเขาสามารถตื่นรู้แล้ว นะ เขาเนี่ยใส่ชุดสีขาว เขาเป็นคนดีขึ้นมากเลยตอนนี้ เมื่อก่อนผิดไม่เป็น ไม่เคยมองเห็นความผิดความไม่ดีของตัวเอง ตอนนี้นะ ทุกลมหายใจเลยมีแต่คำว่าฉันผิด ฉันผิด ฉันเสียใจ ฉันต้องเปลี่ยนแปลงเป็นคนดี เป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่าพลังงานไพ่ใบแรกเนี่ย สถานการณ์ก็ขึ้นต้นด้วย Temperance คือการเปลี่ยนแปลง คนนี้เขาเปลี่ยนแล้วนะ พลังงานณวันที่แม่หมออ่านไพ่ หากเขาเคยทำสิ่งใดที่ไม่น่ารักไม่ดีนะ หรือบางคนเนี่ย ดาร์กมาเลยอะ มืดดำเลยทำผิดศีลธรรมต่างๆนานา เขาดีแล้วค่ะ นะ เขาเรียนรู้จากความเจ็บปวดและความรู้สึกผิด เขาแก้ไขและปรับปรุงมันแล้ว Deep ความลึก คุณค่าความสำคัญของการรับรู้ เขาอยากสื่อสารข้อความบอกคุณว่า ถึงแม้สถานการณ์ที่คุณกับเขาไม่ได้คุยกัน ไม่ได้ยินเสียงไม่ได้พบหน้า แต่เขาเชื่อนะ ว่าความผูกพันที่มันลึกซึ้งมากๆอ่ะ จิตวิญญาณคุณกับเขาสามารถรับรู้ถึงกันได้ นะว่าต่างคนต่างยังคิดถึง ต่างคนต่างยังรักกันอยู่ Distance ระยะทาง การแยกจากช่องว่าง และการปิดกั้น กรณีที่ 1 เป็นพลังงานความสัมพันธ์ ความรักทางไกล ต่างชาติต่างภาษา ต่างอำเภอต่างจังหวัด กรณีที่ 2 ตัวไม่ได้ไกล แต่หัวใจไกลกันเหลือเกิน มีการบล็อกกันไป โกรธกันจบไม่ดี จบไม่สวยแบบนั้นน่ะ เขารู้สึกว่าความห่างไกลนี้ทรมานมากๆ การที่คุณแยกจากเขา ไม่อยู่ใกล้ชิดเขาเหมือนเดิม ช่องว่างเหล่านี้นะทำให้เขารู้สึกเหน็บหนาวอ้างว้าง และรู้สึกว่ายากมากๆเลยอ่ะ กับการที่จะมองเห็นโอกาสในทางข้างหน้า ที่เราสองคนจะมาร่วมทางกันได้ คุณห่างเหินห่างไกลนะปิดกั้นเขานิ่งเฉยต่อเขา เพราะคุณทำให้เขารู้สึกว่าคุณห่างเหินห่างไกลเขาออกไปทุกที Chemistry เคมี แรงดึงดูด จุดประกายไฟ ความหลงไหล เขารู้สึกได้ตั้งแต่แรกพบเจอคุณ ตั้งแต่แรกจนถึงนาทีนี้ว่าคุณกับเขามีเคมีที่ตรงกันมากๆ แรงดึงดูดอย่างมหาศาล รู้สึก spark ในหัวใจเลย ประกายไฟเนี่ยลุกโชติช่วงชัชวาล รู้สึกรุ่มร้อนหลงไหล มีเรื่อง 18 บวก passion กับคุณมากๆ Karma กรรม เขาก็พูดว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณน่ะ เขาได้รับกรรมอยู่นะ ทุกข์มากๆเลยตอนนี้ หากเขาเข้ามาในชีวิตคุณด้วยการหวังผลประโยชน์หลอกลวง ในเรื่องการเงิน หรือว่าไต่เต้าในหน้าที่การงาน หรือว่าเรื่องเซ็กส์ ตอนนี้เขาได้รับกรรมแล้ว เขามีภาระหนี้สิน หรือว่าธุรกิจงานการมีปัญหา นะ แล้วตัวของเขาเองเนี่ยรู้สึกว่าความทุกข์เนี่ยมันทรมานมากๆเลย คงเป็นการต้องชดใช้หนี้กรรมของคุณน่ะนะเขาเชื่อเรื่องนี้ขึ้นมาเลยจากเมื่อก่อนที่เขาไม่เคยเชื่อผลของการกระทำ วันนี้เขาเชื่อแล้ว แล้วดูไพ่ใบนี้ เชือกเนี้ยปมมันยังไม่คลายออกเลยอ่ะ เขาต้องไปแก้ไขจัดการปัญหาและความทุกข์ทรมานในเรื่องของเขาก่อนนะ เมื่อเขาชดใช้กรรมของตัวเขาเองเสร็จสิ้น เขาจึงจะสามารถกลับมาเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ให้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้ โอกาสครั้งที่สอง การกลับมารวมตัว การแก้ไข และโอกาส เขาจะกลับมาแน่ เขาขอโอกาสครั้งที่สอง เขาจะกลับมาคืนดีกับคุณ ด้วยพลังงานที่ดีมากๆ พลังงานที่เขาแก้ไขปรับปรุงตัวเองมาเรียบร้อยแล้ว เขาจะไม่ทำให้โอกาสนี้หลุดลอยไป สิ่งที่ฉันคิดตอนนี้ ฉันดึงดูดคุณแค่ไหน เขาน้อยใจ เขาดูคุณไม่ออก คุณนิ่งคุณเฉยมากๆ เขายังสำคัญต่อหัวใจคุณไหม ยังดึงดูดคุณอยู่บ้างหรือเปล่า คุณยังคิดถึงยังมีเสน่หาต่อเขาบ้างไหม นี่คือคำถามที่อยู่ในหัวเขาอะนะไม่แน่ใจไม่มั่นใจในตัวเองเลยอะว่าความรักของคุณยังมั่นคงและมากมายอยู่เช่นเดิม ฉันคิดว่าคุณคงจะดีกว่าถ้าไม่มีฉัน น้อยใจนะ เขาเสียใจน้อยใจตอนนี้พลังงานเขาไม่ดีเลย อ่อนแอ ท้อแท้ สิ้นหวัง เหนื่อยกับชีวิต คิดถึงคุณจนเศร้าหมอง เป็นอย่างเนี้ย energy คลิปเนี้ยนะ คนที่ส่งข้อความถึงคุณน่ะ น้อยมากๆเลย ทุกข์ทรมานเหน็ดเหนื่อยกับชีวิตนะ เขาก็คิดว่า ถ้าเขาเงียบไป การที่คุณไม่มีเขาอ่ะ มันดีกว่าไหมอ่ะ คุณอาจจะมีความสุขมากกว่าการมีเขาก็ได้ ฉันรู้สึกผิดมากกับการกระทำของฉันและสิ่งที่ฉันพูดกับคุณ เขาเสียใจมากๆเลยนะ เขาเนี่ยมีคำพูดและการกระทำที่รุนแรงร้ายกาจกับคุณน่ะ บางคนคำพูดเขาทำให้คุณเสียใจร้องไห้เลยนะ พอคิดถึงเหตุการณ์วันนั้นคำพูดเหล่านั้นน่ะ เขาเจ็บ เขาเสียใจและรู้สึกผิดมากๆเลยในเวลานี้ ฉันต้องยอมรับในสิ่งที่ฉันรู้สึกมั่นใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ เขาก็อยากจะบอกตรงๆอะว่าเขาก็ยอมรับว่าเขายังมั่นใจอยู่นะ ว่าความสัมพันธ์เนี้ยยังจะไปต่อได้นะ เรายังรักกัน เรายังใจตรงกันอยู่ น่าจะพอมีโอกาสสำหรับเขาได้ ได้โปรดอย่าเกลียดฉัน ที่หลอกคุณ คุณไม่สมควรได้รับมัน เนี่ยเขารู้สึกผิดมากๆเลยอะ บางเคสบางกรณีก็เข้ามาบอกคุณว่าเขาโสด แต่เขาไม่ได้โสดอะ หรือว่า เราอะหย่าร้างกับสามีภรรยาเราแล้วนะ แต่จริงๆยังไม่ได้หย่า หลอกคุณอะนะ หรือบางเคสบางกรณีก็เข้ามาหลอกเรื่องเงินเลย เข้ามาหลอกคุณเรื่องเงินให้คุณช่วยเหลือปัญหาทางการเงิน หรือเข้ามาหลอกเรื่องเซ็กส์ ทุกอย่างที่เขาทำเขาเสียใจเขาเจ็บปวดมากที่เคยหลอกคุณนะ อย่าเกลียดเขานะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะขอร้อง อยากจะบอกคุณ ฉันอยู่ที่นี่เพื่อคุณเสมอ เขายังอยู่ตรงนี้ไม่เคยห่างไม่เคยจากไปไหน หากคุณคิดถึงเขา คุณจะรับรู้และสัมผัสได้ว่าหัวใจของเขาอยู่ข้างๆคุณ แทงข้างหลัง หลายกรณีมากเลยนะ การโกงความเจ็บปวด หมายความว่าเขาชอบเล่นเกมในความรักความสัมพันธ์ มีการหลอกลวงกันเกิดขึ้น และเขาก็เคยมองว่าความรักนี้มันเป็นเกม ที่เขาจะต้องเป็นผู้ชนะ โดยไม่เคยมองเลยว่าคุณจะรู้สึกเจ็บปวดมากแค่ไหน นะ หรือว่า Love Bomb เนี่ย หมายความว่าเข้ามากระหน่ำเหมือนรัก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 คุณมากๆเลยในตอนแรก แล้วก็หายไปเลยเพราะคุณรักแล้วอะนะทำให้คุณเจ็บปวดรอคอย เขาเล่นเกมความรักกับคุณ แทงข้างหลังคุณ รักเด็ก ความหมายที่หนึ่ง ใครคนนี้เขาอยากมีลูกกับคุณ เขารักเด็กแล้วเขาก็หวังว่าคุณก็จะรักเด็กเหมือนกัน นะ แล้วก็อีกความหมายที่สอง เขามีลูกติด หรือคุณมีลูกติด เขาก็อยากจะบอกว่าเรื่องลูกติดของเขาหรือของคุณ หรือเราทั้งสองฝ่ายไม่ได้มีปัญหานะ เขารักเด็กแล้วเขาก็ยอมรับได้ นะ ถ้าหากคุณจะมีลูกติด หรือเขาก็อยากให้คุณรักลูกเขาอะถ้าหากวันข้างหน้าคุณกับเขาจะได้เป็นครอบครัวกัน True Colors สีที่แท้จริง ในหัวใจเขาเป็นสีนี้จ้ะ ชมพูหวานแหวว เขารักคุณ นี่คือความจริงในหัวใจ ความรักที่หอมหวาน ความรักที่แสนโรแมนติก ยังเป็นพลังงานที่ครุกรุ่นอยู่ในหัวใจเขาเสมอ Too late สายเกินไป สายเกินไปอ่ะวันนี้ เขานิ่งเงียบนานเกินไป หรือเขาทำร้ายจิตใจคุณหนักหนาสาหัสเกินไป สายเกินไปที่จะแก้ไขได้ทันควัน ถ้าทะเลาะกันตอนเช้าแล้วตอนเที่ยงมาขอโทษอ่ะ ก็โอเคอ่ะ แต่ตอนนี้ มีประเด็นปัญหาเจ็บปวดหัวใจกันแล้วนิ่งเงียบห่างหายกันไปนาน ยากที่จะกลับไป ขอเวลาเขาก่อนนะ ขอเวลาเขาแก้ไขจัดการปัญหาของตัวเขา ขอเวลาให้เขาได้สร้างความกล้าหาญในจิตใจ ถึงแม้จะสายเกินไปแต่เขาก็จะกลับมา Spell love สะกดรัก หมายความว่าความรักของคุณน่ะ สะกดหัวใจเขาเอาไว้ละ เขาไม่มีวันที่จะรักใครได้อีก ไม่มีวันที่จะไปมอบรักให้ใครได้อีก นอกจากคุณ I love you โอ้ พลังงานไพ่ Oracle ใบสุดท้าย ชัดเจนนะ ฉันรักคุณ เขารักคุณค่ะ และเมื่อเขาจัดการแก้ไขปัญหาชีวิตต่างๆ นานาเสร็จสิ้น เขาจะกลับมาคืนดีกับคุณแน่นอน และการกลับมาไม่ใช่กลับมาแล้วก็ผุผุโผล่โผล่เงียบๆหายๆนะ กลับมาพร้อมแหวนนะจ๊ะ กลับมาพร้อมความสัมพันธ์ที่ชัดเจนอย่างมาก มีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานมั่นหมายกันเลย ยิ้มแฉ่งมาเลยทีเดียว นะเตรียมตัวรับการเปลี่ยนแปลงที่ดีในความสัมพันธ์ ใครคนนี้เขารักคุณ แล้วก็มีพลังงานความเป็นคู่แท้กัน อุปสรรคมากเจ็บปวดเหลือเกิน แต่สุดท้ายให้มั่นใจนะ ว่าพลังงานของใครคนนี้เขาจะเปลี่ยนแปลง พลังงานภายในของเขาได้ ให้เป็นคู่บุญบารมีของคุณได้ แม่หมอขอจบคำทำนาย Random for You วันนี้แต่เพียงเท่านี้ขอให้คุณมีแต่ความสุขประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนาการเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมาก หากเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคิปข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ